ในมุมของพี่นะสิ่งที่พี่รู้สึกหงุดหงิดมากๆเลยคือการยืนเคารพธงชาติหน้าโรงเรียนแบบร้อนๆแบบ
อืม เหมือนกัน
แบบร้อนๆและก็ยืนเคารพธงชาติเนี่ยยังพอเข้าใจได้มันแค่นาทีสองนาทีแป๊บเดียวแต่ประเด็นคือให้เด็กทั้งโรงเรียนอ่ะนั่งทำสมาธิกลางแดด
อืมอืม ใครมันจะไปมีสมาธิในอากาศร้อนๆจะเป็นลมกันหมด
แล้วถ้าใครลืมตาหรือขยุกขยิกเนี่ยครูเนี่ยเดินเข้ามาจับเข้ามาแบบว่าดึงออกไปหน้าเสาธงเหมือนเหมือนประจานหน่อยๆอ่ะอันนี้พูดจริงนะอารมณ์เหมือนประจานนิดๆอะว่าไอเด็กคนนี้มันคือทำตัวไม่เรียบร้อยคือผมไม่เข้าใจว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนอันนี้ขอพูดตามตรงเลยถ้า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 มาดูอยู่ก็ก็ก็อยากจะฝากบอกต่อนะว่า
อืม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  อืมอืมอืม อืม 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 อืม
ทำไมถึงทำกับเด็กๆแบบนั้นเออคิดว่าไม่มีวิธีอื่นในการปกครองให้เด็กเชื่อฟังแล้วเหรอ
อืมอืม อืม
อันนี้พูดตรงๆเลยนะเพราะว่าคิดว่ามันมีอีกหลากหลายวิธีนะในการทำให้เขารู้สึกว่าเชื่อใจแล้วก็อยากทำตามอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
มันไม่เห็นจำเป็นต้องใช้วิธีประจานเนี่ยเหมือนการตัดผมอ่ะให้มันน่าเกลียดมันคือการประจานเด็กนะเว้ยให้เด็กรู้สึกผิดให้เด็กรู้สึกแย่รู้สึกเสียเซลล์เสียความรู้สึกแล้วก็ต้องรีบไปทำอะไรบางอย่างกับหัวตัวเอง
อืม อืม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 ใช่ อืม อืม
อ่ะสมมติคุณตัดเขาไปแบบที่พี่เบียร์บอกคุณอนุญาตให้เขาออกไปตัดผมทันทีไหม
อืม
คุณรอให้เขาอยู่จนจบถูกปะวันนั้นแล้วค่อยออกไป
อืมอืมอืม อืม
นี่คือแม่งเลวร้ายมากถ้ามันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันยุคที่โซเชียลมันเร็วอะเด็กแม่งถ่ายรูปเพื่อนปั๊บแชร์ลงโซเชียลดูไอ้เพื่อนคนนี้หัวแม่ง
อืม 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 อืมอืม อืมอืม อืม
มันเป็นตาบาปไปทั้งชีวิตเลยนะเว้ยเพราะภาพนี้มันวนอยู่บนโซเชียลไปทั้งชีวิตอะถ้าเขาไม่ลบอะนึกออกป่ะเอออันนี้น้องพิมพ์ว่าอะไรไอรีนว่าโรงเรียนไอรีนแต่ก่อนตอนพี่สาวไอรีนเรียนคือถ้าผมหรือกระโปรงสั้นเขาตัดเลยนะส่วนกระโปรงก็เลาะตะเข็บออกอ่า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 
จริง จริง อืม อืม ก็ตัดเลย อ่าเหมือนกันเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเลย
โรงเรียนฟุกยังมีที่โรงยิมไว้เข้าแถวแต่เอาจริงๆไม่ควรบังคับยืนตากแดดบางคนเป็นไมเกรนทรมานจริงถูกต้องมูไม่ว่าตอนเรียนเสียค่าตัดผมไปเยอะมากค่ะ
ใช่เห็นด้วยค่ะ อืมอืมแต่พี่แบบอยากรู้เลยว่าแบบตอนเนี้ยมันยังมีกฎระเบียบอย่างเงี้ย
คือ
เข้มอยู่ไหมหรือว่าคนค่อนข้าง
มัน
aware เรื่องนี้กันแล้วแล้วแบบกฎระเบียบความเข้มงวดตรงเนี้ยมันน้อย